เจซีผม พาแล้วคืองามแท้
แม่ แม่ ถาพ่อเนี่ย พ่อบ่ลึงสถานที่
ติดไปมึงเห็นดู โอ้ยโอเคใส่ถึกปะนี่เนาะ แต่ตะมูลหาหมื่นพุ่น
<laughs> โอ้ดีขนาดเจซี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมออันค่ะ
พอเห็นกันโดน
มันนี่มาไหม
ครับ
มาสายจะมาถ่ายนางเอก นางเอกมา
นางเอกมาพร้อม
มาประจำทีมงานวีรพงษ์วงศิลป์
โอ้ครับนางเอกใหม่บ่ครับ
นางเอกไหม
ผมออนซ่อนนั่งเอกไม่สวัสดีพี่อันครับผมสวัสดีครับ
ครับ มานาบอยนะครับ สวัสดีครับนางเอกใหม่บ่ครับนี่
เอออันแมน
จ้าหวัดดีค่ะพ่ออาว
โอ้ย
<laughs>
อันนี้อันนี้อันนี้ปูนั่งเอกมาจากใจเกินร้อย
ปู
ค่ะ
ครับ
ปูค่ะแต่แต่ว่าขอลองเดียงอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ห้ามขาดห้ามล่า
เอาไปยัง
เรียนแทนในมัดกุโต
เป็นจังไดความสามารถ
ครับพระเอกได้ปะ
ฮะ
พระเอกได้ปะไอ้
ได้ เอาจากที่นอนหลับดีที่สุดเลยล่ะ
ที่
แมน
นั่นเห็นบ่มาตรฐาน
เพิ่มมาตรฐานคือการตกฉากค่ะ
หากินพ่อกันอีกคือเก่า
แม่นค่ะ
เจซีเป็นไดข่อยข่อยเล่นแล้วเมื่อคืนนี่ข่อยกินยาพาราสี่เม็ด
กิบกิบ
ได้ยินข่าวว่าเจซีตกรถซาเล้ง
โอ้ย
ตกรถแห่เออนุชา
จะว่าอีหยัง จะว่าอีหยังเนี่ยเอ้ยหมออ่านมาขึ้นอีกแค่ตะว่าตายขึ้น
ซองเบิ่งหำเขาพร้อม
ไม่ได้ซองนี่
โอ้ยเห็นอยู่เจ้าซองเบิ่งหำ
มอเตอร์ เบื้องมอเตอร์เขาว่าใส่รุ่นไหนทีนี้
<laughs>
ไม่เอาดีตายแม่มาเถอะโบ
เตีย
ฮะ
พุละครตะอ่อนตะกี่โพเจ้าอ่อนล่ะ
ที่
บาเข้าว่าลูกคือลูกนิมิตว่าท่านไปรูปข้ามรูปข้ามขันข้ามกองแมันบ่รูปกองที่มันสิดังห้วยห้วยขึ้นเด้
เออ
อันนี้จักว่าสิมีเสียงหยังเกิดขึ้นมา
เสียงหยังเอา
ตด
ซี
จ้ะ
เมื่อนี้เห็นพอวิรพงษ์เพิ่นบอกว่ามีนางเอกเสียออกมากลุ่มเปิดก่อนว่าสั่น
แม่นค่ะมาโจ้
นางเอกใหม่มาสมัคร
ไม่พี่ให้น้องทางบ้านเมืองวันนั่งอีกไม่
เดี๋ยวนี้หมอลำกำลังเตรียมการซ้อมแล้วแต่ละคณะใกล้สิได้ออกงานเพิ่นว่า
ค่ะเพิ่นกระตัวไปซื้อเลยนะค่ะเพราะอะไรเขาดีใจซื้อเลยค่ะ
นางเอกว่าเตี้ย
ครับ
อุ้ยมันก็อยากเห็นแท้นางเอกวีรพงษ์
ครับ คณะใดคณะใดกับเปิดโตนางเอกใหม่พระเอกใหม่
ค่ะ
วีรพงษ์ซุ่ม
ซุ่มไม่ดีค่ะ
นางเอกคณะนี้โตเก่งเพิ่นว่า
โอ้อีห่านเสียงดีค่ะ
แมน
เจซีก็เห็นแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
เสียงดีขนาดเลย
เสียงดีขนาด
โอ้ยอยากเห็นแล้วพี่น้องบ้านเฮาก็อยากเห็น
เสียงหน่อยคือเสียงใหญ่
เสียงไงรับนี่ควงบักคัก
โอ้ขันทับน้องนี่กับธรรมดาละต้องเสียงใหญ่
แมนเห็นไหมมีสมัยบ่
ครับ
เห็นสมัยเห็นเออ
ตลอเอ้ยตลอยายแมวปล่อย
มาแล้วมาแล้ว
ตลอน้อ
พูดอ่ะ
ย มีผมเพียง กินแรง
เอา
แล
คุณป้าด
ลูกข้อ
ลูกพ่อ
ลูกพ่อ
ลบใน
ลูกข้อพิษสมัยพิษสมัยมาแท้เนี่ยนะเอารถไปสูกเอาเหล้าเถอะแม่
เอาคือ
บอแมนก็ยังว่านางเอกอันนั้นรุ่นปรมาจารย์อันนี้นางเอกสาวๆหน่อยๆแต่ว่าเพิ่นล่ำระดับรุ่นใหญ่ได้
คืออ่างสั้น
คันเสียงระดับนี้ต้องรุ่นไดโนเสาร์
อามเอ้ย
ฮะ
ก็ยังว่าเป็นสาวสำน้อยอยู่แต่ว่าเสียงเพิ่นล่ำมวล
มากมากมาก มากเอานางเอกมาเลยมาก
อยากเห็นแล้วอยากเห็นนางเอกไม่น้องก็อยากเห็นนางเอกได้ยินแต่เสียงมาแล้วนางเอกป๊าดโถ
อ่ะพี่
ป๊าดนางเอกวงนี่มาคือเจ้าแต่เจซี
แม่แต๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่แต๋วไม่อย่างบ่ดิว่านางเอกไหม
แถวใด
มาคือเป็นเป็น
เอา
สวัสดีครับแม่
จ้าจ้าจ้า เป็นเรื่องๆอยู่ในหน้าตา
หวาน
ป๊าดสุดเล่าไหม
ครับมาตรวจสอบนางเอกใส่ไข่ขนาดเพียงไหน
คือคือกันจะมองเนี่ย
เสีย เสีย
ฮะ
หุ่นจังที่หน้าจาจังที่ฉันคิดพ่อแล้วผู้หนึ่งที่คือกันกับเล่านี่ล่ะ
ไผ่
ผู้ใด
คือเป็นผู้นั้นก็บอกว่าเถิกเด้อ
คะ ไผ่คะ
อีจอยอยู่ดอนแหม่
บ่แมนคนละคนคนละคน
มันตีลังกาดีๆแหม่
คนละคน
เอา
คนไหนคะ
บูตาเป็นตา
คนละคนเนี่ยนั่งอีกไม่ประจำทีมงานวีรพงษ์
อันนี้นางเอกไม่วิรพงศ์ค่ะ
เอาอีละ
เสีย
จ้า
สวัสดีพี่น้องเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำทั้งศิลปินปไตยค่ะตอนนี้นะคะบัวค่ะ
ฮะ ยังก็
บัว บัวได้อีกถามกันนะสิ
บัวไหนหนู
บัวบานค่ะ
บัวบาน
ค่ะ
น้องบัวบาน
น้องบัวบาน
เด็กสาวจากจังหวัดใดครับ
ค่ะ อาจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
บาด
น้องบัวบานเด็กสาวจากจังหวัดหนองบัวลำพู
ค่ะ
ตอนนี้อีหลาอายุจักปีละครับ
อ่า สิบหกสิเขาค่ะ
สิบหก
บาดตัวสิบหก ที่ด่าเด็กก็เดียนไป
ยันมันโตกลับอยู่เด้อ ยันมันโตกลับอยู่
ไอ้บัวที่นี่ที่
ครับ
เดี๋ยว
ได้ได้ห้าเดือนแล้วค่ะ
แย่งงานไปใส่หน่อยแย่งงาน เห็นนักกินนักเอกไหมเด้อนี่
ซีถามใส่กันเด้อผู้ใดเป็นเอื้อยเป็นน้องสองนั่งนี่
อันพี่บัว
มานี่ใหญ่
พี่บัวคะ
พี่
ขา
โอ
บัว้
ย
โอ้ยอย่าว่าพี่บัวถอเบิ่งเจ้าของเนี่ยถอ
แอนวายค่ะ
เอ็นที่เนี่ย
เอ๊ะ
ค่ะแอนค่ะ
เอ๊ะไหน
เอ็น
แอนแอนค่ะ
นึกว่ามันเอ็นออลดี
จะมาเป็นน้องเขาถอ
เออ
เบิ่งข้างไหนหามึงว่ามันเนี่ยหนางไก่ย่วง
โอ้ย
พี่แอนขา
หา
พี่
ไม่ยังละน้องบัว
คือเล่นเข้ากันดีแท้ อันนี้ล่ะเอิ้นหมอลำใหญ่แท้
ค่ะ
นับอายุร่วมกันแล้วพันกัว
พี่พี่แอนอายุได้จักปีแล้วคะ
อายุบอกค่ะ
ค่ะ
เอาถามข้าวกันเบิ้ง
ที่ ที่ถามเอาเอาปัจจุบันหรือเอาเป็นอดีตค่ะ
เอาปัจจุบันนี่แหละค่ะ
เอาอดีตลองเบิ่งไปอย่างเหรอ
ปัจ
เอาอดีตก็อะไรเอา
อดีตลองเบิ่งค่ะ
อดีตสิบหกค่ะ
สิบหก
ปัจจุบันดิ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันหกสิบห้าค่ะ
ป้าด พ่อตายแล้วต้นนี่เม
ค่ะตายแล้วจะไปเผาว่าใหม่ยักเทียเลยค่ะ
ป้าด ไฟมาสามารถทำลายสังขารร้อนใด
ค่ะ
รุ่นนี้มันต้องเอาเอาถิงร่องผุนนี้ภูเขาไฟฟูกี่ผุนนี้
เอาพูดรออยู่นี่ไปแสนแล้วเมื่อกี้นี่
เมื่อวาน
เพิ่นไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยน
ว่า
เตรียมโชว์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ชุด
พี่บัวพี่บัว
ปาด
ขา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 
อยากพูดจักว่าอันอ้ายอันนี้แม่นผู้ใดเนี่ย
แล้วเป็นหัวหน้าวงคณะศิลปินผู้ไทยเขาเจ้าว่า
โอ้ยขอมอบตัวในเลยจ้าขอสมัครเลยจ้า
โอ้ยพอดีละเขาจะปลูกปุ๋ยบักพร้าวใส่อยู่หนู เขาจะปลูกบักพร้าวไม่ยังมาตายที่หลุมบักพร้าวเขาปลูกบักพร้าวในเปียง
อันพนาคะ
ครับ
อันพี่วี่เล่าไปจังไหนกูมือนี่คะ
พี่พี่จักคือกันครับจักเพิ่นไปเฮ็ดใส่หยังวุอยู่ไสครับ
แล้วเกษียณอายุแล้วปะคะ
แม่นครับ
อ๋อเกษียณแล้ว ค่ะค่ะ
ซี ข่อยเห็นจังซี่ข่อยคิดพ่อจ็อบแอนจอยไหมข่อยอยากเห็นฟิวจ็อบแอนจอยเอื้อยน้องร้องล่ำไหมซี
มามา
เพิ่นร้องเพลงใดได้คู่กันเอา
เอา
จับจ่อยใส่แบบที่นี่
จ็อบจอยเอาจ็อบแอนจอยไหมอีหล่า
อันนี้ตี ป้าคือคือผสมดุลแต่บุ
โอ้ ย
จับจ่อยจะได้เหรอ คือผสมดุลกันได้เหรอ
กูสิขายบัตรได้บ่เนาะมื้อนี้คือเป็นสิเนาะบัดนี้
อัน พี่บัว
ขา
หุ้นพี่บัวน้ำหนักเท่าไหร่คะ พี่บัว พี่บัวก็ต้องเขินดอกบอกน้องโลดพี่บัวน้ำหนักเท่าไหร่คะ
เอาปัจจุบันหรือเอาอดีต
เอาปัจจุบันเลยค่ะวินาทีนี้เลยค่ะ
ที่ขายเลย
สี่
จ้า
ตอบน้องไป น้องยังรู้จักน้ำหนัก
ที่ละ
อันเพิ่นผู้นี้บ่บอกกับฮู้ค่ะ
ใหญ่ เท่าไหร่คะ
สองตันค่ะ
สองตัน
สองตอนนี้มันมันสร้างได้นี่
ว้ายอุ้ยอุ้ยมันคือแจน
เอาตรงๆอันนี้ตันเครื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะอันคันว่าหุ่นจากน้ำหนักกะขอถามความดันนะค่ะ ความดันพี่บัวเท่าไหร่คะ
ความดันบ่คะ
ค่ะ
สองร้อยค่ะ
ความดันกลางบ่คะ
หืม
ความดันกลางบ่
ดันสูง
ว้ายความดันสูง
ใช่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 
ความดันสูงอย่าไปถอนฟันนะคะ
เป็นอะไรคะ
หมอหามเด็ดขาดเลยค่ะ
เพราะอะไรคะ
ถ้าถอนแล้วแล้วถ้าถอนฟันออกแล้วเขาสิบ่มีแขวเลยค่ะ
ใช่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 เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม